ตกกระจายนึกว่าเมืองแตก ฮัง ฮังลูก ฮัง
ครับมา
ฮัง ลูกจะถามว่าบูติดคุกเพราะอะไรใช่ไหม
อ๋อหนูรู้แล้วครับไม่เป็นไรครับมา เจอกันครับมา
เอ้าหนูไปไหนอะ ฮังเป็นไรอะเบล
ไม่รู้อะครับ สวัสดีครับม้า
หวัดดีเบลทำอะไรฮังอะ
เบียร์ไม่ทำอะไรเลย
หวัดดีครับเดี๋ยวหนูเป็นไรลูกหนูไปทำอะไรต่ออะ
ครับมามี
เสียงไม่ดีเลยเป็นไร
อ่า
เกิดอะไรขึ้นไหนมาหามีก่อน
มามีอยู่ไหนอะ
เนี่ยกำลังขับตามไปหนูเจอที่ไหนล่ะเจอจะเจอเดี๋ยวมาไปรับแลนเขียว
ครับมามี
อุ๊ย หมอขอโทษนะคะหมอหนูไม่ได้ตั้งใจ
ไอเซมมึงหลบกูดิ
ป้ากูไม่มาเลย2 วันแล้ว
ใช่ปะ ฮะ
ไม่ได้ชิวพี่
มาขึ้นมาเร็ว
ไม่ครับหมามา
มีอะไรเห็นไหมพูดเสียงห้วนๆจัง เหนื่อยเหรอ
เปล่าครับหนูแบบ คือแบบว่า เบลเขามานานแล้วใช่ไหมหมามา เขาก็ทักมาเขาก็ถามหนูว่าทำอะไรใช่ไหม
อ่ะฮะ
เสร็จแล้วปุ๊บเมื่อกี้หนูเห็นรูปอะ รูปเขาแบบนั่งไหว้ผู้หญิงคนหนึ่งอะ หมามา
แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครอะ หนูได้ถามเขาปะ
หนูถามแล้วเขาชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้หนูลืมแล้วก็ หนูถามคนชื่อแมวน้ำแต่แมวน้ำเขาก็รู้จักหนูนะแต่แมวน้ำเขาแบบ ก็ไม่ได้บอกอะไรว่าอะไรอ่ะ แล้วเบลเขาแปลกๆอ่ะมามีคือแบบ
อ๋อ
มาก็แบบทุกที่เขาจะมาเจอหนูอ่ะ แต่นี่แบบโทรมาก็ไม่โทรมามีแค่ message ผู้หญิงเขาชื่อฟ้า
อือฮึ
แล้วเมื่อกี้ หนูถามผู้หญิงเขาสองคนน่ะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นหรอเบลเขาไปทำอะไรอะไรเงี้ย ผู้หญิงเขาก็บอกไม่บอกอ่ะเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรคือแบบเบลพูดปด เขาบอกว่าเบลพูดปดแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรอะไรเงี้ย แล้วคือแบบ แล้วเบลก็อยู่ตรงนั้นน่ะแล้วถ้าหนูไม่โทรหา เบลก็ไม่มาหาหนูเลยอ่ะ พอหนูโทรหาเบลถึงเดินมาหา
เอ้าทำไมทำแบบนั้นน่ะ
แล้ว แล้วพอมาแล้วแบบหนูก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่ตอบเขาก็แต่เขาก็มาอธิบายให้หนูฟังว่าเหมือนเขาไปหยอกล้อผู้หญิงคนนั้นเหมือนไปต่อยกันแล้วก็ ผู้หญิงก็ต่อยกลับแล้วเหมือนต่อยกันตายหรืออะไรสักอย่าง เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เหมือนไปพูดไม่ดีใส่อะ พอพูดไม่ดีใส่แล้วแบบ ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นน้องของชิปเปอร์ ชิปเปอร์ก็เลยมาให้ขอโทษอะไรเงี้ยมามิ
อือฮึ
ใช่ครับ
อ๋ออาจจะกลัวเรื่องถึงแก๊งด้วยมั้งอ่ะอ่ะถ้ามองในมุมนึงอะ
ก็ใช่แต่ประเด็นมันไม่ได้มุมนั้นครับมามิ
แต่ประเด็นใช่ประเด็นหมายถึงว่ามาแล้วแต่ไม่โทรหาไม่ปกติ
ใช่คือวันเนี้ยเขาแปลกไปคำพูดคำจาเขาก็แปลกไปแล้วเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปวาโลแล้วไปพนันวาโลกับแก๊งหรืออะไรเงี้ย แล้วเมื่อกี้ หนูก็บอกเขาว่าเอ้ยหนูไปส่งเขาที่แลนด์อะไรเงี้ยถ้าเป็นทุกทีอะเขาจะยื้อเพื่ออยู่กับหนูเว้ยมามี ยื้อเพื่ออยู่แบบให้นานที่สุดอะแล้วถึงจะแบบถึงจะไปอะแต่เมื่อกี้เขาก็แบบ
อ่ะฮะ
เขาก็ให้หนูไปส่งแลนด์น้ำหนูเขาก็ขับไปแลนด์น้ำตาลแล้วเขาก็ลงแล้วก็หนูก็ได้ขับมาเลยอะ หนูว่าเขาแปลกๆอะมันไม่เหมือนเดิมอะ
เออ แปลก
ใช่แล้วแบบเขาดูแบบคำพูดคำจาหรืออะไรมันไม่ใช่เขาอะ
ๆก็จริง
คือแบบทุกทีเขาจะเป็นแบบว่า จะเป็นแบบ อยากอยู่กับหนูอะ อะไรแบบที่มันมากกว่าเนี้ย แต่วันนี้หนูว่ามัน ไม่ใช่หนูรู้สึกได้ว่ามัน ว่าเขาเฉยกับหนูคือหนูมีความรู้สึกว่าเขาเฉยเลยอะ
เหมือนเขาไม่ปกติเหมือนทำไม่ปกติอะ
เฉยมากอะ จริงๆเขาต้องรีบแบบ รีบบอกหนูหน่อยก็ยังดีไหมเพราะรูปนั้นมันโพสต์ไปอะเขายังไม่โทรมาบอกหนูหรือไม่อะไรเลยอะ จนหนูเป็นคนโทรมาจนหนูมาดูที่แลน้ำตาลอะ จนหนูต้องเป็นฝ่ายที่เข้ามาถามอะ หนูว่ามันไม่ปกติเลยครับหมามี คือมันไม่เลยอะไม่ปกติ
อืมทำไมมีอะไรไม่พูดกัน
แล้ว แล้ววันเนี้ยเขามาก่อนเวลาด้วยนะ เขามาตั้งแต่ถ้าหนูนับเวลาน่าจะมาตั้งแต่บ่ายสอง ใช่
บ่ายสองแล้วเขาได้ทักข้อความทิ้งไว้ไหม
เขาทักข้อความเขาข้อความแค่ว่ามาแล้วแค่นั้นเลยอะ แล้วแบบเขาคงจะฟาร์มเสร็จแล้วอะวันเนี้ยเขาก็เลยคงไม่อยากฟาร์มอีก ทุกที่เขาส่งแก๊งวันละ100,000แต่เดี๋ยวเนี้ยเขาต้องส่งแค่วันละ30,000แล้วมั้ง เขาคงฟาร์มเสร็จแล้วอะเขาก็เลยทะเลถลายได้แล้วมั้ง พอทุกทีแก๊งชวนทำอะไรแก๊งชวนงัดร้านแก๊งอะไรคือเขาจะไม่ไปเลยนะมามิ
อืม
เขาจะตั้งใจฟาร์มอะเพื่อหาเงินอะ ใช่ครับ แต่วันนี้หนูรู้สึกได้ว่ามันไม่ปกติ
แต่เมื่อกี้เสียงเบลคุยกับมาก็ปกตินะไม่เห็นมีท่าทีว่าอะไรอะตัวหรือว่าเริ่มแล้วหรือว่าเหนื่อยหรือว่าอยากจะหลั่นล้าหรือว่ายังไง
อืม หนูก็ไม่รู้อ่ะแต่หนูหาข้อความบอกเขาไปแบบ เขาก็ไม่ตอบไม่อะไรแล้วแบบดูดิ ไม่รู้อ่ะทุกที่หนูเป็นตอนแรกเขามาจีบหนูใช่ไหม แล้วมันก็มีเหตุการณ์นั้นที่ให้มาดูแล้วมันก็ กลับมาคุยกันอีกทีนึงใช่ไหม แล้วตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูเป็นฝ่ายตามเขาซะมากกว่าแล้วอ่ะ
อือหือ
มันไม่ใช่เขาที่จะเป็นฝ่ายตามหนูแล้วอ่ะ จริงๆถ้าเป็นหมาม่ามีรูปแบบนั้นโพสต์ไปหมาม่าก็ต้องรีบบอกคนคุยเราก่อนปะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
แต่นี่มันไม่มีจนกว่าหนูจะเป็นฝ่ายโทรหาก่อนอะ
โอ้ยยากมากนะถ้าแบบเราไม่รู้จักหรือไม่ใช่ญาติพี่น้องจะไปถ่ายรูปคู่กันอย่างนั้นอะ เห็นปะเวลาม้าถ่ายมายังถ่ายกับลูกกับหลานเห็นปะ
มันเป็นรูปแบบเขาแบบยกมือไหว้ผู้หญิงอะ แล้วมีพี่ชิปเปอร์อยู่ข้างหลัง ประเด็นคือหนูไปถามผู้หญิงคนเขาบอกว่าเขาชื่อแมวน้ำ กับอีกคนนึงชื่อฟ้าแต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่บอกอ่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็ถามหนูกลับว่าหนูเป็นใคร คะมามีเขาถามกลับว่าหนูเป็นใคร เป็นอะไรกับเขา คือคำถามเนี้ยหนูงงมาก แต่หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าหนูเคยเจอคนชื่อแมวน้ำอ่ะหลายทีแล้วนะ แล้วแมวน้ำอ่ะเขาก็รู้นะว่าหนูกับเบลคุยกันอ่ะ แต่หนูงงมากว่าทำไม แมวน้ำถึงถามว่าหนูเป็นอะไรกับเขา ยัปปี้ก็อยู่ตรงนั้นนะยัปปี้ก็บอกว่าหนูชื่อฮังเล
อือหือ
ใช่
มันก็แปลกๆมันย้อนแย้งกับสถานการณ์อะ
หนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ใช่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง
หนูงงมาก แล้ว
แต่ว่าคำอธิบายมันย้อนแย้งกับภาพไงเราก็เลยแค่สงสัยแล้วได้แต่สงสัยแล้วก็เอามาคิด พอถึงเราถามไปเราก็ไม่ได้คำตอบใช่ไหมล่ะฮัง เราได้คำตอบแค่เป็นเนื้อเรื่องแต่ว่าเรื่องจริงๆเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงเราก็เลยไม่รู้
หนูก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่แค่หนูแปลกว่าทุกที่เขาจะพยายามมาหาหนูพยายามเจอหนู อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเขาจะแบบพยายามฟาร์มมากเลยแบบนี้แต่วันนี้เขาไม่ฟาร์มหรือว่าเขาฟาร์มเสร็จแล้วก็ไม่รู้
ชื่อผู้ชายนีโง่ โอ้โห
แต่เนี่ยทุกที่เขาจะพยายามอยู่กับหนูให้มากที่สุดอะ แบบให้มากเลยอะ แต่นี่ วันนี้คือแบบ ถ้าหนูไม่มาหาเขาที่แลน้ำตาลมันก็คือไม่เจอกันอะ
วาย ลองถามอีกทีก็ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ายังไงเหนื่อยหรือว่ามีอะไรในใจหรือเปล่า อาจจะติดอะไรหรือเปล่า บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันไงเราอย่าเพิ่งไปตัดสิน แต่เราแค่รู้สึกว่ามันแปลกใช่ไหมล่ะวันนี้ มันไม่ปกติ เติ้ลสวัสดีครับแต่มันก็ไม่แปลกแล้วที่เราจะรู้สึกไม่ปกติอะ ลองดูอีกสักนิดละกัน มันก็ว่าอยู่ทำไมเสียงลูกแปลกๆเสียงเสียง
หนูว่ามันเป็นรูปเนี้ยมามีหนูส่งให้ดู
เสียง อือฮึ
ที่หนูเห็นอะ อืม หนูว่า หนูรู้สึกว่ามันน่าจะเฉยๆกันมาสักพักแล้วอะ หนูรู้สึกว่าเหมือนมันเฉยๆกันมา หนูว่า หนูควรแบบห่างเขาบ้างไหมอะ
อืม
บางทีการที่มันอยู่ตัวติดกันหรือแบบ มันเจอกันบ่อยเกินไปมัน
ก็จริงก็จริงอยู่ติดกันไป หนูก็เคยเห็นเนี่ยอืม
อาจจะทำให้แบบ
อยู่
ทำให้เบื่อกันปะหนูว่าเขาเบื่อหนูแล้วปะ
ใช่ ต้องถามตรงๆอะว่ายังอยากมีกันอยู่ไหมหรือว่า
อืม
คือ
หนูขี้เกียจคุยหรือขี้เกียจถามดิด้วยความที่แบบว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยไม่ค่อยอะไรหรอก
ก็ต้องถามว่าถ้ารู้สึกไม่โอเคแล้วไม่คลิกแล้วหรือไม่อะไรแล้วก็บอกกันตรงๆนะเสียดายเวลาไง
มันก็จริงอะ
เหนื่อยมากแล้วพวกนี้
ใช่ก็ถูก ก็เสียดายเวลา
อืมไม่มีเวลาให้ก็อีกอย่างมีเวลาให้เยอะมากไปก็อีกอย่าง
แต่หนูไม่อยากคุยเพราะหนูรู้ว่าถึงคุยไปอะ คำตอบที่มันได้หรืออะไรมันก็คงจะไม่ได้อะไรอะ
คงไม่ได้อะไร
ใช่แล้วคือแบบเมื่อวานเขาไปใส่หมวกคู่กับหนูใช่ปะ
อะฮะ
แล้วเขาแบบ เขาไปใส่หมวกคู่กับหนูแล้วเนี่ยแล้วตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วเขาชอบถอดตลอดเลยแล้ววันนี้เขาก็ถอด
อาจด้วยความเป็นผู้ชายมั้งเขาก็เลยแบบ
ก็คงใช่
คงจะแบบเขาใส่ชุดแก๊งเขาก็ไม่อยากแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักด้วยหรือเปล่าแต่แบบอยากได้แบบ ขรึมๆอะขนาดม้าใส่ชุดสูทม้าก็ไม่อยากอย่างแต่งตัวน่ารักเลย อันนี้อาจจะเป็นมุมเขานะแต่ไอ้ที่มุมมาแล้วไม่เข้ามาไม่โทรไม่มาหาไม่แวะมาหาบ้างเลยนี่มันแปลกๆไงเวเนี้ย
อืมหนูก็แบบ หนูว่ามันไม่ปกติอะ ทุกที่เขาจะพยายามอยู่กับหนูให้มากที่สุดอะ
เออถ้าเขา
บางทียังโทรคาสายเลยนะมามิแล้วหนูส่งรูปให้เขาอะรูปหนูก็เหมือนตกปลาคนเดียวด้วยอะ
อือหือ
ใช่ มันก็เป็นรูปเหมือนตกปลาคนเดียวอะแล้วเขาเห็นเขาแบบ ไม่รู้สิหนูว่ามัน
ถ้าเหนื่อยก็ออกมาก็ห่างๆลองห่างๆกันดู เอาที่หนูสบายใจอะเอาเลย อย่าให้เราเป็นคนต้องไอ้นี่ถลำลึกไปเองอะเราต้อง เรื่องแบบนี้มันก็ห้ามกันไม่ได้ไง
อืมหนูไม่อยากเข้าไปคุยแล้วเพราะว่ามันหลายครั้งที่เราเคยคุยกันแล้วมันถามไปมันก็ไม่ได้คำตอบอะไรอะ
โอ้ my god มามีเห็นภาพเลยนะแต่ก็อะไรได้มากไม่ได้นะมันอยู่ที่ลูกเลยแต่ก็เป็นกำลังใจให้เสมอมีอะไรก็บอกได้ แต่หมามีแค่ได้ยินเสียงลูก
ครับ
ไม่มีอะไรค่ะหมามีเสียงสั้นๆนวลๆอ้าวเอาแล้ว ก็เลยถาม
ขนาดมาไม่ยังรู้เลยถูกปะล่ะ
ใช่หมามีต้องถามเบล
แล้วทำไมเขาถึงไม่รู้อะไรเลยอะ
ก่อนที่หมามีจะโทรหาฮังใช่ไหม หมามีก็ถามเบลเกิดอะไรขึ้นน่ะปีอะไรกันหรือเปล่าเบลไม่มีอะไร หมามีก็เลยไม่เชื่อหมามีก็เลยโทรมาหาลูก
เห็นไหมขนาดเขาอยู่กับหนูมากกว่ามามี เขาอยู่กับหนูตลอดเขาก็ต้องรู้ป่ะว่าแบบเสียงหนูมันไม่ปกติหรือเสียงแบบนี้หรือแบบนี้มันไม่เหมือนเดิม
อือหือ
แต่นี่กลับ ไม่อะไรเลยเห็นไหมมี
อือหือ
ตอนนี้เขาก็ยังไม่ทัก message หรือไม่อะไรมาเลยอะ หนูว่ามันกลับกลายเป็นว่าเหมือนหนูงี่เง่า เหมือนหนูง้องแงงอะ
ก็จริง ใช่ห่างๆกันดูก็ได้ไม่ต้องตอบถ้าไม่ตอบเราก็ไม่ตอบ
ใช่ถ้าเขาไม่ทักหนูก็ไม่ทัก
อืม
ไม่ตอบก็คือไม่ตอบ
ใช่เพื่อนเรามีเยอะ
หนูคิดว่ามัน หนูคิดว่าเขาน่าจะรู้สึกเฉยๆไปแล้วอะ
เพื่อนเพื่อนเราครอบครัวเราเยอะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตัวเหงาหรอกใช่ไหมะ แค่เพื่อนลูกก็โอ้โหสักสี่คนนั้นยืนอยู่ของกันมาน่าจะหายใจไม่ออกตาย เออ
ครับ
ไม่เป็นไรอย่าเศร้าไม่ต้องเครียด
ครับมามี
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.